เป็นที่กินข้าว เหมือนสวนเลย โอ้นี่เขาปลูกนั่นเบส ดอกทานตะวันสวยเลยนะกำลังบานเลย มาสบายสบาย แออากาศดีอะ บรรยากาศดีอะ
นี่ไงนี่ไงโผล่หัวแล้ว
นี่มาแล้วเบสโอ้
นี่ไง
ตอนที่เบให้อาหารปลาเบให้เกือบหมด
ตอนนี้เราอยู่กันที่บานาน่าฟาร์ม อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี และนี่เป็นคลิปแถมจากที่เราไปที่ วัดถ้ำเสือ มาแวะกินข้าวที่นี่หน่อย ที่นี่อยู่ห่างจากวัดถ้ำเสือประมาณ ยี่สิบกิโล อยู่อำเภอพนมทวน ถ้าใครสนใจก็แวะมา เที่ยวกันได้นะครับ ข้างล่าง เป็นที่กินข้าว เหมือนสวนเลย มันก็คือสวนแหละไม่ใช่เหมือนสวน สวนกล้วย พาชม สวนกล้วยบานาน่าฟาร์ม เป็นร้านอาหารด้วย เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ วันนี้ก็เป็นจุดที่เที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่มาดูว่าเป็นไงวิวสวยไหมเบส ไปไหนมา ให้ยิงช้างเหรอ ฮะ ขึ้นหอคอยไหมยัง
ขึ้นแล้ว
ฮะ เราเคยมาครั้งหนึ่งไม่ได้ถ่ายคลิปไหม คราวนี้เรามาแล้วเราเลยเอากล้องมาถ่ายคลิปแล้วหน่อย โอ้นี่เขาปลูกนั่นเบส ดอกทานตะวันสวยเลยนะกำลังบานเลย นี่มีกังหันเนี่ยกังหันต้องลม นี่เบสจะโชว์ เบสจะโชว์การโลชิงช้า โชว์หวย นี่สองขา เออนี่สองขา มือจับให้แน่นเออโอเค ได้เลย เอาไปเลย นั่นแหละ ชิงช้าธรรมชาติ แถวเลย ไหนดูดิมีอะไรมั่ง ส้มตำปูปลาร้าโอ
โอ้ข้าวผัด้เขาก็จานใหญ่นะ เอ้ามีข้าวไอ้นี่ด้วยเหรอ
อันนี้แกงเลียงเหรอ
เออแกงเลียงปลา
แกงเลียงปลาแห้งเหรอ
อ้าว แกงเลียงปลาปลากรอบ
น้ำมาลูก
แกงเลียงปลากรอบ
ปลาย่าง
เนี่ย
อุ้ย
ลาบอะไรเบส
ลาบคอหมูน้ำตกคอหมู
ลาบคอหมู อุ้ยน้ำข้าวผัดจานเบลอเลยว่ะ
อืมเขาก็กินสองคน
ลุยกันเลย
อืมล้าง
กินกันดีกว่า หลังจากเรากินอาหารเสร็จแล้วครับแล้วก็มาดู เดินเด็ก ต้องเป็นนอนครับ สบายอ่ะเบสโอ้โหที่นอน
บาย
นอนมีน้ำด้วย
อยู่ในน้ำ
ปลาที่ไหนเนี่ย
มีสวน
เอามีตั๋วเข้าอะไรด้วยเนี่ย
นอนสบายสบาย แออากาศดีอะ บรรยากาศดี นอนค้างคืนไหม
ห้าร้อย ห้า
โอ้สบายแล้วจากกินอิ่มแล้ว
สามห้า
เราก็นอนผึ่งพุง นอนผึ่งพุง นอนผึ่งพุง
เยอะ
โชว์พุงหน่อย
เยอะเยอะ เยอะเยอะ
โชว์พุงหน่อยเฮ้ยโชว์พุงหน่อย
มีก็ใจ
โชว์พุง
กินแล้วก็นอนเลย
เดี๋ยวเราจะดูว่ามีปลาเยอะไหม
ร้อยสี่สิบ
นะเบสให้อาหารปลา
ก็เป็น เอ้ยห้าร้อย
นี่
ห้าร้อยเอ้ย ห้าร้อยพอดี
ใส่มือโยนเลย ตรงนู้นก็ได้
สี่ร้อยแปดสิบ มันบวกมันบวก
ไม่ให้อาหารปลาปลาครับไม่ใช่ปลาค่ะ ปลาครับแปลว่าเป็นปลาตัวผู้อย่างเดียวไม่มีปลาตัวเมีย
ฟ้าตอนนั้นที่เบส
นี่ไงนี่ไงโผล่หัวแล้วเห็นไหมนี่ไงนี่
นี่มาแล้วเบสโอ้
ตอนที่เบสให้อาหารปลาเบสให้เกือบหมดทั้งฝูงอ่ะ
ไงเห็นไหม ฮะ
ตอนนั้นที่ไหนอ่ะ
เออ สงสัยจะไปที่วัดดอนหวายมั้งโอ้ยเบสนั่นมาแล้ว
ไม่ใช่อ่ะหรือว่ามันไม่ใช่
อืม
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไงเวส
มาแล้ว อ๋อ
เออ
เออนี่แหละ
โอ
มาแล้วโอ้
้
โอ้โห อย่างใกล้ๆเลย
มันได้กลิ่นนะ
อืมกลิ่นแรง
เหรออาหารปลา
พวกนี้เหมือนพวกอาหารปลาดุก จิ๊บมีคลิปอยู่อ่ะ นี่เราไปเที่ยวที่วัดถ้ำเสือ แล้วเราก็แวะมาที่บานาน่าฟาร์มนะ เราไปคลิปอ่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะ
เสือไง ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องพูดเพื่อแล้ว
กดเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่
อืม
กดเซอร์ไพรส์ด้วย
บ๊ายบาย